สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะอ่าก็วันนี้นะคะเรามาทดสอบระบบรันอินนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องตัดหญ้าติดรถไถนะคะ ตัวนี้ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เราใส่ใบตัดนะคะ เป็นใบค้อนนะคะ ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะ เป็นใบค้อนนะคะอ่า ก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบรันอินระบบนะคะ ก็ทดสอบก่อนส่งให้กับลูกค้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวเครื่องตัดหญ้านะคะ ตัวนี้เป็นแบบใบค้อนนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะ ถ้าสนใจแบบนี้นะคะ ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ